สมาชิกในกลุ่ม นางสาวทักษิณาภรณ์ งามแก้ม นางสาวภัทรสุดา ฉิมกลาง นายฉัตรชัย ติงสันเทียะ โปรแกรมศิลปศึกษา คนพิการที่สามารถทำประโยชน์ในสังคม คนพิการ คือบุคคลซึ่งความสามารถถูกจำกัดในการปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน และการมีส่วนร่วมทางสังคมได้โดยวิธีการทั่วไป เนื่องจากมีความบกพร่องทางการมองเห็น การได้ยิน การเคลื่อนไหว การสื่อสาร จิตใจ อารมณ์ พฤติกรรม สติปัญญา หรือการเรียนรู้ และมีความต้องการจำเป็นพิเศษด้านต่างๆ เพื่อให้ความสามารถดำเนินชีวิต และมีส่วนร่วมในสังคมได้อย่างบุคคลทั่วไป ประเภทความพิการ หนึ่ง พิการทางการมองเห็น สอง พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย สาม พิการทางกายหรือการเคลื่อนไหว สี่ พิการทางจิตใจหรือพฤติกรรม ห้า พิการทางสติปัญญาและการเรียนรู้ หก พิการซ้ำซ้อน มีความพิการมากกว่าหนึ่งลักษณะขึ้นไป คนทั่วไปได้ตื่นตัว ตื่นเต้น และทึ่งกับความสามารถเล่นกีฬาประเภทต่างๆ ของคนพิการมาแล้ว ในการแข่งขันกีฬาคนพิการระดับนานาชาติที่เรียกว่า เฟสปิกเกม ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และมีข่าวเผยแพร่ผ่านสื่อมวลชนลักษณะต่างๆ นับได้ว่ากระแสของเฟสปิกเกมแรงจนทำให้คนทั่วไปเกิดสนใจคนพิการ ติดตามดูการแข่งขันกีฬาของคนพิการ รู้จักคนพิการมากขึ้น และเจตคติที่ว่าคนพิการทำอะไรไม่ได้ เริ่มแปรเปลี่ยนไปในทางที่สร้างสรรค์ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ประมาณการกันว่าคนพิการทั่วประเทศมีไม่น้อยกว่า ห้าถึงหก ล้านคน คนพิการที่ได้มีโอกาสแสดงผลงานด้านศิลปะของเขามีเพียงจำนวนน้อยนิด และคนทั่วไปที่เคยได้สัมผัสเคยได้เห็นผลงานศิลปะของคนพิการมีจำนวนน้อยมาก หลายคนรู้จักกับละครใบ้ที่แสดงโดยคนปกติทั่วไป แต่ในหลายประเทศ สามารถหารายได้ได้โดยการรวมกลุ่มกันจัดแสดงละครใบ้ในโรงละครเป็นประจำ สำหรับใน ประเทศไทยมีกลุ่มคนหูหนวกที่ได้เรียนศิลปะการละเล่นจัดการแสดงให้คนทั่วไปชมอยู่เนืองๆ นอกจากนั้นคนหูหนวกยังสามารถแสดงการเต้นประกอบดนตรีหรือเต้นรำได้อย่างสวยงามและเป็นคล่องแคล่วทั้งที่ไม่ได้ยินเสียงเพลง นั่นคือศิลปะมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนหูหนวกเช่นเดียวกับคนตาบอด สำหรับคนพิการทางร่างกายหรือแขนขาซึ่งแต่เดิมมีโอกาสสัมผัสสังคมน้อยมากเพราะข้อจำกัดที่เคลื่อนไหวและเดินทางด้วยความยากลำบาก ส่วนใหญ่ไม่มีมือหรือไม่มีแขนหรือไม่มีขาหรือมีแต่ไม่สมบูรณ์และบางส่วนของร่างกายใช้งานไม่ได้ หลายคนเบือนหน้าหนีคนพิการทางกายเพราะเห็นว่าเป็นภาพที่ไม่น่ามองแต่ด้วยความมานะพยายาม งานศิลปะของคนพิการทางร่างกายซึ่งสร้างสรรค์ด้วยส่วนของร่างกายที่เขามีเหลืออยู่ทำให้คนทั่วไปต้องเหลียวมองด้วยความทึ่งพึงพอใจและอุดหนุนซื้อไปใช้หรือประดับประดาไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะที่สร้างด้วยเท้าหรือปากเช่นงานปักงานสานงานวาดภาพงานงานดอกไม้ประดิษฐ์ตลอดจนงานแสดงดนตรีและร้องเพลงเป็นต้น คนพิการส่วนใหญ่ไม่ว่าเป็นคนหูหนวก ตาบอด คนปัญญาอ่อน หรือคนพิการทางร่างกาย แขนขาเป็นต้น จึงมักไม่ถูกนับว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งในครอบครัวหรือชุมชน คนพิการส่วนใหญ่ถูกกันออกจากสังคมทั่วไป กล่าวคือถ้าไม่ถูกพ่อแม่หรือครอบครัวทอดทิ้ง ก็ถูกเลี้ยงดูอยู่แต่ในบ้าน ไม่มีโอกาสได้พบปะสังสรรค์กับคนอื่น ไม่มีโอกาสร่วมกิจกรรมใดๆของชุมชน ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้เล่นกีฬา ไม่มีรายได้ ไม่มีอาชีพ และไม่สามารถเลี้ยงดูตนได้ ต้องดำรงชีวิตโดยการพึ่งพาคนอื่นอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง คนทั่วไปจึงไม่ค่อยได้พบเห็นคนพิการและไม่รู้จักคนพิการ ภาพคนพิการที่คนทั่วไปพอจะได้เห็นเจตนามากที่สุดจึงเป็นคนขอทาน วณิพกที่เร่ร่อนร้องเพลงหรือเล่นดนตรีขอเศษเงิน และคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เรียกกันติดปากว่าลอตเตอรี่หรือหวย ดูเหมือนว่างานศิลปะของคนพิการซึ่งพอจะเป็นที่รู้จักกันบ้างคือ การร้องเพลงหรือเล่นดนตรีของคนตาบอด เสียงเพลงและดนตรีนำพ่อแม่คนในครอบครัวและคนทั่วไปมาฟัง มาพ บมาพูดคุยมาเป็นเพื่อนกับคนตาบอด นำคนตาบอดให้เป็นที่ชื่นชมและเป็นที่ยอมรับของครอบครัว นำคนตาบอดให้ได้ออกนอกบ้าน เข้าสู่สังคมไปพบปะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆ นำคนตาบอดให้สามารถหาเงินเลี้ยงชีพได้ และคนตาบอดบางกลุ่มบางคนได้ก้าวไกลถึงกับใช้เงินจากการเล่นดนตรีหรือร้องเพลง เลี้ยงดูครอบครัว และทำประโยชน์ให้แก่สังคม
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ปลายทางจะเป็นเช่นไร ล้มลงและจะยืนขึ้นได้หรือไม่แค่มีเธอและฉันไม่เป็นไร